มีตึกตึกหน่อย
ไม่ตึกเลย
เดี๋ยวคอยพี่อาจจะดิ้นตูม
ไม่ไปแล้วไม่รู้เพราะมันลึก โอ้นี่ไง
นี่ครับก็ยกขึ้นมา
นี่ครับ คน
ปลากระสูบครับผม
ปลากระสูบ
ครับ
ทั้งคนเดียวโอ้โหสายนี้นะถ้าจะกินเบ็ดนะ
มา กระสูบไซส์ด้วยครับ
สายยอดสุดยอดเลยอ่ะ โอ้พี่บอกแล้วพอทอดไปอ่ะมันโดดกระทุ้งแห่เลยตุ้มพี่ก็ว่ารีบเรียกเดียวเลยเดียวมาพอดีเลย โอ้ยมาได้เวลา เหมาะเจาะเลยอ่ะโอ้ดูดิ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับทุกคน ตอนนี้ ไล่เก็บปลาเล็กก่อน เอาหมอแยะ โอ้ นี่ครับทุกคน โอ้กระสูบ เนี่ยปลากระสูบนะ อันนี้กระสูบอะไรเนี่ย
กระสูบธรรมดา
กระสูบขีดป่ะ
สูบขีดพี่ไม่กระสูบลาย
ไม่ใช่กระสูบจุดเนาะ นี่ครับไซส์ครับ ใช้ได้เลยนะ ครับโอ้ถ้าไซส์นี้กินเบ็ดก็น่าจะมันเลยนะ ใช้ได้ครับปลากระสูบนะตัวนี้ไม่ค่อยเห็นขีดเลยนะ
ไม่มี
โอ้โห
กระสูบ จุดเนี่ยพี่
จุดเหรอจุดมันก็ต้องมีนะ
ไม่มันอยู่ในบ่อไงพี่มันอยู่ถังมันยังไม่ค่อยล่าลูกปลา
ดูดิ ดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆครับเดี๋ยวมันเขียวๆเอาเขียวๆเลยนะ เนี่ยโอ้พี่ว่าแล้วกระโดดสวนเลยอ่ะ ดูจริงเนี่ยถ้านี่ถ้ากินเบ็ดนะคงมันน่าดูครับ